สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง คนเกิดวันศุกร์ ดวงประจำวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ เรามาดูสถานการณ์ ตัวคุณคนเกิดวันศุกร์นะคะ จะเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณเป็นอย่างไรคิดความรู้สึกนึกคิด คุณกำลังเผชิญจะเจออะไรพบเจออะไร ในวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ หนุมาน บุกเบิกกล้าลุยกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้า มีความกล้าแก่งกล้าหาญ พญายมราช พบเจอกับอุปสรรคปัญหา ความเสียใจเศร้าทุกอย่างก็จะจบไปละค่ะ จบจากอุปสรรคปัญหาชีวิตใหม่ เริ่มใหม่ กล้าลุยกล้าเสี่ยงด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวก้าวไปข้างหน้าด้วยค่ะ ด้วยความรอบคอบ มีสติพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยความรอบคอบที่ก้าวไปข้างหน้า พระนารายณ์บรรทมศิลป์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยค่ะ ดูแลการพัก พักผ่อน พักเหนื่อย แล้วกลับมาดูแลจิตใจตัวคุณเอง ความสุข บางคนบางท่านก็สุขสบายในการใช้ดำรงชีวิตนะคะ มีความสุข ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย อุดมสมบูรณ์ ความสะดวกสบาย การพัก หรือบางคนบางท่านช่วงเวลาพักเพื่อจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ตัวคุณบุกเบิกการลุยการเสี่ยง การเจ็บปวดทุกข์อุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะจบไป แล้วไพ่บอกว่าบางคนบางท่านก็รู้สึกเหนื่อยท้อแท้ บางครั้งก็อยากจะต่อสู้ บางครั้งก็เหนื่อยล้า ไพ่ว่าให้คุณลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ บุกเบิกเนี่ยค่ะ เหมือนตัวคุณหนุมานกล้าลุยกล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้าด้วยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะ มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จ หรือคุณจะมีอะไรใหม่ๆ ในระยะอันใกล้นี้ค่ะ หลังจากพักผ่อนเหน็ดเหนื่อย ริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย คุณมีความรอบคอบ ปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ มีอะไรเกิดขึ้น คุณ มีความอดทน มานะพยายามทำสิ่งต่างๆจนกว่าประสบผลสำเร็จ รู้จักการประนีประนอม พูดจูงใจบุคคลอื่นได้เก่ง มองปัญหาในมุมมองที่กว้างนะคะ มีแผนการล่วงหน้าที่ดี เฉลียวฉลาด แก้ไขปัญหาได้เก่ง ขยันขันแข็งนะคะ ถึงมีอุปสรรคปัญหาคุณก็ดูเอาใจใส่ แต่เพียงแต่ไพ่บอกว่าคุณระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วไม่รอบคอบ หรือทำอะไรต้องมีการวางแผนก่อน วางแผนล่วงหน้าก่อน อย่าบุ่มบามวู่วามนะคะ เหมือนหนุมานบุ่มลุยกล้าลุยกล้าเสี่ยง แต่ไม่รอบคอบ ต้องรอบคอบ อย่าวู่วามบุ่มบาม ขออภัยค่ะ เอาใหม่ มา2ใบ พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนดีศีลมีคนดีมีศีลธรรมนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จ เป็นสิริมงคลสำหรับตัวคุณ คุณจะทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ โชคลาภชื่อเสียงเงินทอง ความสำเร็จ ความสุขสบาย พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เพียงแต่ไพ่ย้ำซ้ำนะคะ ทุกอย่างอุปสรรคปัญหาก็จะจบไปแล้ว แล้วคุณ ไม่ควรดื้อรั้นดันทุลัง หรือทำอะไรต้องมีแผนการวางแผนล่วงหน้าก่อน ด้วยความรอบคอบโอกาสคิดผิดตัดสินใจผิดได้ คุณมากด้วยความรู้ความสามารถในตัวคุณนะคะ เอามาปรับปรุงแก้ไข เราพบกับความสำเร็จ สิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง คุณเหมือนตัวคุณนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งทำบุญ ก็ยิ่งช่วยส่งเสริมให้คุณประสบผลสำเร็จเงินทองการงานนะคะ ชื่อเสียง บุญกุศลช่วย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในไพ่รามาธิเบศจะบอกอะไรอีกค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ใบที่1 ไพ่รามาธิเบศบอกว่า ท่านกำลังจะได้รับความสุขความสบายความสำเร็จเร็วๆนี้ ค่ะ ไพ่รามาธิเบศบอกความสุขความสบายความสำเร็จ จะมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรค่ะ สิ่งดีๆมีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนวันศุกร์ค่ะ พระแม่คงคา คุณเป็นคนใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้ให้ผู้เสียสละ มองการไกลด้วยค่ะ คุณคิดการไกลความสำเร็จรออยู่ ด้วยตัวคุณ ชื่อเสียงโชคลาภความสำเร็จด้วยตัวคุณ คุณก็เป็นผู้ใจดีใจกว้าง มีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม่น้ำนะคะ ใจกว้าง โชคลาภ ชื่อเสียง ความอุดมสมบูรณ์ ความร่มเย็น มาสู่ชีวิตคุณและคนรอบข้าง ผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนให้ด้วยความเต็มใจ พระพิฆเนศทรงหนู ความโชคลาภ ความสำเร็จเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ตัวคุณ ทุกอย่างมีอุปสรรคปัญหาก็จะจบแล้วตัวคุณความรู้ความสามารถอยู่ที่ตัวในตัวคุณนะคะ คุณเอามาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผลักดัน ให้ตัวคุณประสบผลสำเร็จ ไปในทางที่ดีแล้วค่ะ ชีวิตคุณ พระนางเบญจกัลยาณี บุญกุศลช่วยนะคะ สุขสบายอุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย ใจบุญ คุณยิ้มแย้มแจ่มใส มีเมตตาพร้อมให้อภัย เชื่อมั่นในหลักศีลธรรม อันดีตามหลักพระพุทธศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือ ด้วยตัวคุณก็เป็นคนใจบุญนะคะ ใจบุญใจดีชอบทำบุญ เชื่อในหลัก คำสั่งสอนตามหลักศาสนา พระเพลิง ด้วยความสุขุมรอบคอบ ไม่ควรวู่วาม บุ่มบ่ามใจร้อนนะคะ พระเพลิงมา ความสำเร็จนะคะ พระลักษมี ชื่อเสียงโชคลาภ มีผู้คนรักใคร่เมตตาส่งเสริมสนับสนุน พบกับสิ่งดีๆ สิริมงคลนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงความอุดมสมบูรณ์ และใบนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ตามสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณจะพบความสำเร็จ แต่ด้วยความนะคะ อย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบ่าม เหมือนไพ่ย้ำซ้ำบอกนะคะ ใบนี้ด้วยที่ไพ่บอกว่าคุณต้องรอบคอบคิดตัดสินใจเพราะตัวคุณเองนะคะ มีความเฉลียวฉลาดแก้ปัญหาได้ มีความรู้จักการประนีประนอมไกล่เกลี่ย พูดคุย เอาใจใส่ในสิ่งที่คุณทำความสำเร็จ เพียงแต่ย้ำซ้ำบอกค่ะ ว่าคุณคิดตัดสินใจอะไรด้วยความรวดเร็ว เด็ดขาดรวดเร็ว ไม่วางแผนล่วงหน้า โอกาสคิดผิดตัดสินใจผิดนะคะ ย้ำซ้ำแล้วพระเพลิงก็บอกสุขด้วยความสุขุมรอบคอบ คุณก็จะพบความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทอง โชคลาภ สิ่งที่ดีๆนะคะ ความสุขสุขสบายและความสำเร็จ จะเข้ามาในชีวิตคุณ พระวิษณุกรรม การสร้าง บ้านสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตสร้างงาน ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หลังจากคุณเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ชื่อเสียงเงินทองเข้ามานะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะหมดไป การแข่งขันเมขลารามสูร ด้วยตัวคุณนะคะ มีอุปสรรคปัญหาคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ด้วยความสุขุมรอบคอบเนี่ยค่ะ ย้ำซ้ำ ด้วยความรอบคอบของคุณก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ ในการแข่งขัน ต่อสู้อุปสรรคเข้ามา พญาราชสีห์ กล้าแกร่ง กล้าหาญเด็ดเดี่ยว คุณกล้าได้กล้าเสีย กล้าลุยกล้าเสี่ยง คุณมี พลังอำนาจอยู่ในตัวคุณเองนะคะ โดดเด่น เป็นสง่า มุ่งมั่น การไม่ยอมแพ้ แล้วคุณพร้อม เหมือนคุณปรารถนาที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ไม่กลัวปัญหาที่จะเกิดขึ้น ถึงมีปัญหา คุณก็พร้อมด้วยสติปัญญานะคะ ความกล้าแกร่ง ความมุ่งมั่นของคุณ พร้อมที่จะลุย พัฒนาปรับปรุงตัวคุณเอง มุ่งมั่นนะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง และเชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีนะคะ ตามหลักพระพุทธศาสนา ด้วยความมุ่งมั่นของคุณก็พบความสำเร็จ หลังจากเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหา โมลา ความวุ่นวายวิตกกังวล แล้วก็พระเพลิงนะคะ ต้องสุขุมรอบคอบ คิดจะทำอะไรรอบคอบ ใช้เหตุและผล ถึงผลดีผลเสียทั้งของตัวเองและคนอื่น ขงเบ้ง ค่ะ ใบสรุปก็ความสำเร็จ เป้าหมายที่คุณวางไว้ คุณมีพละกำลังมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและลูกแก้วนะคะ ความสำเร็จรออยู่ แล้วคุณก็มากด้วยความรู้ความสามารถการศึกษา ค้นคว้าด้วยสติปัญญาของคุณนะคะ ถึงมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ สามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ แต่ไพ่ใบนี้ก็บอกนะคะ คุณ ไม่ควรดื้อรั้นมองการไกลด้วยความสุขุมรอบคอบพินิจพิจารณาต่างๆ ใช้เหตุและผลนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทองนะคะ ทรัพย์สิน เงินทองทุกอย่างนะคะ ความสุขสุขสบาย เหมือนไพ่ ลามะทิเบตบอกนะคะ ท่านกำลังจะได้รับความสุขความสบายความสำเร็จ ในเร็วๆนี้ แล้วไพ่พรหมญาณก็ย้ำซ้ำบอกนะคะ คุณจะพบความสำเร็จ ในเป้าหมายที่คุณวางไว้ พระลักษมีเงินทองโชคลาภชื่อเสียง ความอุดมสมบูรณ์ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ